ตำบักหุ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวบูมพาแซ่บแล้วพี่น้อง ตอนบ่ายๆ สิค่ำมาแล้วพี่น้อง มากินข้าวบ่ายนำกันเนาะ บ่ายไปหาค่ำข้าวแลงนั่นล่ะ เอ้า มื้อนี้ก็ตำบักหุ่งเหิมพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิมทอดปลานิล ทอดปลานิลกินกับผักกาดกรอบบ่ ผักกาดขาวนี่ล่ะ กับอิหยังก่อนล่ะนี่ ผักขาครับพี่น้อง กับผัดหมี่ เมียผัดเด้นี่ สุดยอดเลย สูตรผัดหมี่ สูตรคิดขึ้นเองเลยพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ บ่าวบูมครับ บ่เว้าหลาย เอ้า นอนตื่นหลังจากออกกะมา คือเก่า กินแล้วแลงพี่น้อง ปลากะทอดเองนี่เมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่ๆ กรอบๆ อุ้ย คักบ่พี่น้อง เอ้า บรรยากาศมื้อนี้อยู่ป่าเด้อพี่น้อง ป่าหน้าบ้านเด้อพี่น้อง เบิ่งซอยบ่าวบูมเด้อพี่น้อง งูสิออกมาตอนไหนก็บ่ฮู้เด้ ฟ้าวกิน ลมเย็นๆ ครับพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ เบิ่ง ยุบกันเป็นไง เอา ตำบักหุ่ง
ครับ
ครับ ผัดหมี่อุบลนะพี่น้อง มันผัดหมี่โคราช ยังไง ยุบเอง
ครับ โอ้ คำใหญ่
เอาอย่างนี้
ไว้นี่ก็ได้ดอก
ลมเย็นพี่น้อง มันเก่าแต่ต้นไม้
ผัดไข่เลย แซ่บ
ผักกาดกับข้างบ้านคือเก่า ปลูกไว้เองคือเก่า นั่นมีกับตำบักหุ่งพี่น้อง
กับขนมจีนยังแซ่บ
บ่แม่นงูมาบ่ล่ะ ปลาก็หกไปได้ล่ะ บ่กวกกะกากบ่บุมสิแล่นเด้อพี่น้อง ปลาหนาเติบเลยพี่น้อง
ปลากลางเมือง
เห็ดก็สิออกอยู่บ่จักเนาะ จัดใจเลยเห็ดละโงกออกเต็มอยู่บ่จักบ่ พอดีเลย ยุบตำฮงบายบายพี่น้อง หลังจากนอนตื่น สวงวะเลยบัด <laughs> หอมเลย
เอาส่วนเหม็นดี
บรรยากาศหน้าบ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาไปใช้ มื้อนี้บ่ได้หยุด
เขาเที่ยงพร้อมข้าวแลง
เที่ยงพร้อมข้าวแลงไปเลย ก่อนนะ บักหุ่งกับบักหุ่งเจ้าของปลูกคือเก่านะพี่น้อง ยุงกัดเหรอ ไก่ปลาอะไร หัวมันเลย เอา
โยนไปเลยสิ
เป็นหยังดอกปลาอยู่นี่ ถิ่มให้นกให้หนูกินไง เนาะ เอาอีหลีตัวล่ะ นกหนูกินตัว ปลาเนาะ มาเด้อ มาเด้อ อ้าย มาเด้อ กินข้าวครับ กินข้าว <laughs> อากาศดีกันครับวะ ข้าวแลง ข้าวแลง เอาไปดูปลานี่ เอา ข้าวกรอบกันเลย
น้ำตำบักหุ่งเลยไป
อันนี้หน่อยสองตัวก็สิกินบ่เบิดบ่ นะ เปิดร้านได้เด้อพี่น้อง ฝีมือขนาดเมียผม อ้าว เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างว่ะ
เปิดได้ก็บ่มีคนซื้อบ่
ผ่านอยู่ ตัวนี้
ผ่านไปเลย
อันนี้เรียกว่าโอเคอะ เฮ็ดน้ำขายได้บ่ เอาขายเป็นน้ำมันบ่ แบบไปร้านเลยนะ หมี่โคราช จะเป็นหมี่อุบล มันยุงใช่บ่ หมวกหลังบ่อยๆ พี่น้อง ย้านงู
ขายดอก
บ่เบิดก็คือ
ยุงลาย
ไปจ่ายเลือดนำเลยพี่น้อง กินข้าวก็ได้ ปลาไปเนาะ
ฝนสิตก
โอ้ ยุงบ่เนาะ ฮะ เบิ่ง คือแซ่บอยู่กับมัน
กินมาต้นจานอะไรเขา
ผัดไก่พี่น้อง ผัดไก่ใส่กะหล่ำ กะหล่ำปี บ่ใส่หมูหรอก เปลือง แล้วก็ไปซื้อกินโรงเรียนเล็กน้อย ถุงละบาท บาท 2 บาท เจ้ากับพัดแนวเนี่ย เอาสักคำหนึ่งสักคำไม่ยัง พอแล้วพี่น้อง อยู่จ้ะ บ่เบิดดอก ตำบักหุ่งเลย เกี่ยวกับบ่ได้มา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย มึงเมาบ่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบูมก็สิขอจบคลิปเพียงนี้นะครับพี่น้องครับ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งปลานิลสอง ทอดปลานิลสองโตแหม บ่เบิด กับผัดหมี่ ฝีมือเมียคือเก่าพี่น้อง ตำกับฝีมือเมียคือเก่าล่ะ เอ้า แซ่บอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศในข้างป่าเด้ บรรยากาศข้างป่าหน้าห้องบ่าวบูม เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวบูมสิขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับพี่น้องครับ ไว้โอกาสหน้านะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ